ช่องออมสินอินดี้นะคะ มาทายกันซิว่าวันนี้ดิฉันมาอยู่ที่ไหนอ่านี่คือวิวแบบว่าวิวของจริงนะ ไม่ใช่วิวแบบว่าใส่ บี จี แบบ background ด้านหลังนะคะ อันนี้เป็นวิวของจริง ไม่รู้ว่า คือไม่รู้ว่าตอนนี้แสงมันย้อนย้อนแสงหรือเปล่า เพราะว่ามองมองแบบหน้าจอแทบจะไม่ค่อยเห็นเลย แล้วก็คลื่นก็แรงด้วยไม่รู้ว่ามันจะเข้าเสียงในหูฟังด้วยหรือเปล่านะคะ วันนี้ก็มากับนี่เลย อุ้ยพี่ <laughs> อุ้ยดูเราขออภัยค่ะคุณผู้ชมค่ะเมื่อสักครู่นี้นะคะเผื่อจะได้เห็นแบบแวบแวมแวมอะไรบางอย่างนะคะ ตอนนี้หนูไลฟ์อยู่นะจ๊ะ ตอนนี้เดี๋ยวเรามาถ่ายรูปกันที่ทะเล เพราะว่าที่มาไลฟ์ที่นี่นะคะ เพราะว่าวันเสาร์ที่แล้วนะคะ พอดีว่าติดงานนะคะ มีลูกค้าก็เลยไม่ได้ไลฟ์ ก็เลยมาไลฟ์ทดแทนในวันนี้
แม่
อยู่ใสฮะนี่ ไม่เห็นเลยเพราะว่าโอ้ my god ไอ้นี่ไม่มีเครื่องเช็คเครื่องเช็คไม่ได้เอามาทุกคนแต่แดวันนี้แบบเปลี่ยนบรรยากาศเนาะเพราะว่าปกติเราก็จะไลฟ์ตอนที่อยู่ในห้องนะคะ ก็เลยวันนี้เปลี่ยนบรรยากาศนิดนึง เดี๋ยวก็จะไปถ่ายรูปเหมือนกัน จริงๆทะเลที่นี่สวยมากนะ อันนี้มันกลับกล้องได้ปะทุกคน อันนี้เราอยู่กันที่หาดบ้านอำเภอนะคะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่หาดบ้านอำเภอแล้วก็ โอ้ my gosh มีฝรั่งด้วยนะทุกคน เราจะแอลดีไหม ไม่ดีถ้าบอเห็นไหมทุกคนเห็นไหม สวยมาก สวยไหมคะ นี่ฝรั่งก็จะชอบอาบแดดเล่นน้ำตอนตอนแบบว่า กลางวันเนาะ เพราะว่าไม่รู้เหมือนกัน เป็นน่าจะเป็นปกติของบ้านเขาที่เขาแบบว่าชอบอาบแดดกันตอนกลางวันอยู่แล้วเนาะ นี่คือวิวดีมากค่ะ คุณผู้ชมค่ะนี่นะคะ เจ๊เก๋มาถ่ายรูปแวะมาถ่ายรูปที่นี่ แต่เราก็จะถ่ายรูปบ้างเหมือนกัน เดี๋ยวจะหาที่ตั้งกล้องไว้แล้วก็เดี๋ยวจะไปถ่ายรูปนะจ๊ะอ่ะเดี๋ยวกลับมาดูหน้าของดิฉันก่อน หน้าของดิฉันตอนนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกัน เพราะว่าแบบมองในหน้าจอก็แทบจะไม่เห็นเลยว่ามันเป็นจังไดเด้อซีจะวางตรงไหนดี อ่ะ ตรงนี้ก็แล้วกัน เอ้ย ติด ทราย มองเห็นไหม มันมองไม่เห็นอะไรเลยอะ สวัสดีค่ะ แมวเมืองศรี มาเลยค่ะ ตอนนี้ออมสินอยู่ที่พัทยานะคะ อยู่หาดบ้านอำเภอ ไม่รู้ว่าจะได้ยินเสียงออมสินกันหรือเปล่าด้วยนะ เพราะว่าลมคลื่นแรงมาก ดูสวยไหม สวยมาก นี่หาดบ้านอำเภอนะ แต่ก่อนอะ แต่ก่อนตรงเนี้ย ด้านหลังหออมสิน นะคะ ตรงนี้เขาจะแบบขายของกันเต็มไปหมดเลย แต่ตอนนี้เหมือนเหมือนเขาจะเคลียร์ พื้นที่ มันก็เลยทำให้แบบดูแบบ วิวดีมาก ดีขึ้นเยอะกว่าแต่ก่อนมากนะคะ อ่ะเดี๋ยวให้ดูวิวด้านหลังดีกว่า นี่เห็นไหม โอ้ my นี่ทุกคน เห็นเปล่า เห็นเปล่า เดี๋ยวจะไปตั้งกล้องไว้ตรงไหนดีอะ หรือว่าเราจะแวะมาทักทายแค่นี้ เพราะว่า ดิฉันจะไปถ่ายรูปค่ะ นี่ทุกคน เดี๋ยวเราจะไปตรงนี้กัน เห็นไหม แต่ก่อนมันจะเป็นที่สั้นๆนะ มันจะมีสองอันคืออันนั้น แล้วก็เขาทำใหม่ ยาวกว่าเดิม ได้เหมือนไปอยู่ ไกลขึ้นกว่าเดิม ก็จะลึกกว่าเดิม ก็จะแบบ ถ้าตกลงไปก็ นั่นแหละ คุณผู้ชมจ๋า สวัสดีนะคะ ได้ยินเสียงกันหรือเปล่าเนาะ
เอาเลยครับพี่พาไปทำงาน
ฮะ
ไปด้วยกันทุกคน
เดินอย่างเงี้ยเหรอ
มาเอากี่วิ ยี่สิบสิบห้าก็ได้สิบห้าหรือ สองสาม มามามา ออกเดินทาง
สาย TikTok นะคะ ก็จะแวะมาถ่าย TikTok กันค่ะ
ความ
สวยมากเลยค่ะ ไม่ได้ไปเที่ยวนานแล้ว มาอีก แล้วจะบอกว่าจะไม่ผิดหวัง เพราะว่ามันสวยมาก ออมสินเคยมานะ เคยมาแต่ก่อนคือแบบว่า มัน มันก็สวยแหละแต่ก่อน แต่ตอนนี้สวยกว่าเดิมเยอะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วนะ
แป๊บหนึ่งถ่าย TikTok ก่อนนะคะ
น่ากระโดดแบบเรา
เอ้ย อย่าพึ่งนะจ๊ะ สวยมาก ได้เห็นทะเลแล้วสดชื่น
ลงมาเดี๋ยวจมปูลงนี่เราตาย
ดู ยายตุ๋ยพามานะจ้าวันนี้
สวยมากเลยอ่ะออมสิน ไปห้ามเสียถ่าย
นะ ยาย
ติ๊กต็อกล่ะ ให้ไปไปตรงนี้หน่อย ติ๊กต็อก ให้ออมสินไลฟ์สดเสร็จยัง
นะ เดี๋ยวไลฟ์จบ เดี๋ยวจบไลฟ์แป๊บ โอเคนะคะทุกคน แวะมาแค่นี้ก็แล้วกันเนาะ เพราะว่า กลัวจะไม่ได้ยินเสียงกัน กลัวคลื่นเสียงลมเสียงคลื่นมันจะเข้า นะ แล้วก็พามาดูบรรยากาศ วันเสาร์ชดเชยวันเสาร์ที่ไม่ได้มาก็เลยชดเชยกับบรรยากาศสวยๆแบบนี้ก็แล้วกันนะคะ เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้นะคะ ก็เดี๋ยวประมาณนี้แหละนะทุกคนค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่วัน ถ้าไม่ผิดพลาดอะไรวันเสาร์ก็คงจะได้กลับมาเจอกันเหมือนเดิม เพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วติดงานนะคะ ติดลูกค้า แต่เสาร์นี้เดี๋ยวดูก่อน ถ้าไม่ติดอะไรเดี๋ยวจะกลับมาไลฟ์ในวันเสาร์หนึ่งทุ่มถึงสองทุ่มเหมือนเดิมนะคะ โอเคสำหรับไลฟ์นี้จะมาแบบสั้นๆ สั้นๆ แต่แบบว่าประทับใจอ่ะ โอเคนะคะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวออมสินขอตัวก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ว่ายน้ำ
<laughs>
แม่แม่แม่กินตั้งใจสิละ